สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่กับแบบฝึกหัดกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาพบกันในครั้งนี้จะเป็นหน้าที่ 5 แล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนาะยังอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานเหมือนเดิมนะคะ โอเคเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดต่อจากหน้าที่ 4 มาเลยเนาะเขาก็จะให้เรานะคะเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้นั่นเอง เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้นะคะ มันเป็นเหมือนกับการเขียนตามคำบอกเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้คำอ่านมาแล้วเราก็ต้องไปเขียนให้มันถูกนั่นเองอ่ะไปดูคำแรกกันคำแรกสูตรโบราณใช่ไหมคะ สูตรโบราณน่าจะมาจากอะไร น่าจะมาจากขนมไทยใช่ไหมขนมไทยสูตรโบราณอ่ะสูตรโบราณจะเขียนแบบไหนนะ เขียนแบบ นี้นะคะสออูแล้วก็ตอเต่ารอเรือนะคะ สูตรในที่นี้จะหมายถึงสูตรในการทำนั่นทำนี่ทำโน่นสูตรโบราณ สูตรธรรมดา สูตรพิเศษอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรอีกสูตรนึง สูตรแบบนี้จะเป็นสูตรที่แปลว่าเสื้อสูทนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้สูตรโบราณเนี่ยจะใช้สูตรต่อเต่ารอเรือนะคะ ส่วนคำต่อมาคือคำว่าโบราณใช่ไหมโบก็ตามตัวเขาเลย ส่วนคำว่ารานนะคะ ก็ คำว่ารานเนาะโบราณจะสะกดด้วยนอเนนนั่นเองอ่ะเรียบร้อยนะคะ สูตรโบราณ ต่อไปคำที่สองคำว่าธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ อ่านคำนี้แล้วคิดภาพออกไหมคะ ธรรมชาติจะเขียนยังไง ธรรมชาติก็จะเขียนทอทงรอเรือสองตัวเป็นรอหันธรรมชาติชออาแล้วก็ตอเต่าสระอิจบ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือพวกต้นไม้น้ำตกภูเขาอะไรต่างๆนานานะคะที่มันเป็นธรรมชาตินั่นแหละเนาะต่อมานะคะ กล้วยบวชชี กล้วยบวชชีนะคะ เขียนยังไงล่ะ กล้วยอ่ะกล้วยเอากล้วยมาก่อน ต่อไปคำว่าบวชใช่ไหมคะ บวชบวชปกติจะมี2บวชใช่ไหมบวชดอเด็กกับบวชชอช้างนะคะ ซึ่งกล้วยบวชชีใช่ไหมคะ บวชนี้จะใช้เป็นชอช้างนั่นเองนะคะ กล้วยบวชแล้วก็ชออีชีอ่ะมาดูกันบวชแบบชอช้าง แล้วก็บวชแบบดอเด็ก ต่างกันยังไง บวชแบบชอช้าง อันนี้จะใช้ในกรณีที่มันเป็นชื่อของขนมที่ชื่อว่ากล้วยบวชชีนะคะ หรือว่าบวชที่เป็นงานบวชบวชพระอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนบวชดอเด็กล่ะจะเป็นขนมอะไร เป็นฟักทองแกงบวชนะคะ จะเขียนเป็นแกงบวชแบบนี้เป็นฟักทองไงเขาบวชธรรมดาเฉยๆเขาไม่ได้บวชเป็นชี เขาก็เลยไม่ต้องใช้เป็นชอช้างนะคะแกงบวชฟักทองบวชบวชฟักทองอะไรแบบนี้นะคะ แต่กล้วยเนี่ยจะใช้บวชชอช้างนะคะ ต่อมาอันที่4อ่านว่ากระยาศาสตร์ใช่ไหม กระยาศาสตร์ เขียนแบบไหนกระยาศาสตร์กรออักกระมาก่อนเลย ยาล่ะ ยาก็ใช้เป็นยอยักษ์ไปเลยนะคะ ส่วนคำว่าศาสตร์ ศาสตร์จะเขียนแบบนี้สออาแล้วก็รอเรือก่อนทอทหารนะคะจะเป็นแบบนี้กระยาศาสตร์แบบนี้นะคะ ไม่ใช้เป็นทอทหารรอเรือนะ ถ้าเป็นทอทหารรอเรืออันนี้ไม่ถูกนะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายคำที่ 5 ก็คือคำว่า วัฒนธรรมนั่นเองวัฒนธรรมเขียนยังไงวัฒนธรรมวอแหวนไม้หันอากาศทอผู้เท่านอหนูแล้วก็ธรรมแบบธรรมชาติเลยวัฒนธรรม เรียบร้อยนะคะ ต่อมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับการใช้ภาษานั่นเองเนาะฝึกการใช้ภาษา ข้อนี้นะคะเขาให้เราทำอะไรเขาให้เราเนี่ยเขียนเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อที่ควรปฏิบัติในการอ่านในใจนั่นเอง การอ่านในใจทราบใช่ไหมคะว่าคืออะไรก็คือการอ่านแบบอ่านเฉพาะตัวเองอ่านให้ตัวเองฟังนั่นเองเนาะแบบไม่มีเสียงออกมานะคะ แล้วก็กวาดสายตาไปอย่างรวดเร็วไม่ชี้ตามตัวหนังสือไม่ทำปากขมุบขมิบนะคะ อ่านในใจก็คืออ่านในใจนั่นเองเนาะ ไปดูกันนะคะ ข้อแรกเขียนเฉพาะเขียนเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อที่ควรปฏิบัติในการอ่านในใจนะคะข้อแรก กวาดสายตาอย่างรวดเร็ว กวาดสายตาอย่างรวดเร็ว อันนี้ควรปฏิบัติไหมคะในการอ่านในใจ ควรนะคะ การอ่านในใจก็คืออ่านปึ๊บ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 ไปให้รู้เรื่องนะคะ จับใจความให้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ทำปากขมุบขมิบไม่เอาเสียงออกมา แล้วก็ไม่ชี้ตามตัวหนังสือด้วยนะคะ ต่อมาอันที่2ไม่ทำปากขมุบขมิบ ไม่ทำปากขมุบขมิบเป็นข้อที่ควรปฏิบัติใช่ไหม ใช่นะคะ ถ้าทำปากขมุบขมิบจะไม่ใช่การอ่านในใจ แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ทำปากขมุบขมิบ แปลว่าเป็นการ อ่านในใจนั่นเอง ต่อมานะคะ อันที่3ออกเสียงถูกต้องชัดเจน ออกเสียงถูกต้องชัดเจน เป็นข้อที่ควรปฏิบัติในการอ่านในใจไหมคะ ไม่ใช่นะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นข้อที่ควรปฏิบัติในการอ่านเฉยๆอ่ะควรออกเสียงให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการอ่านในใจ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ก็กาทิ้งไป ต่อมาข้อที่ 4 จับใจความของเรื่องได้ จับใจความของเรื่องได้เป็นข้อที่ควรปฏิบัติไหมคะ ควรนะ ควรนะ อันนี้ก็ถูกไปนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ชี้ตามตัวอักษร ชี้ตามตัวอักษรเป็นข้อที่ควรปฏิบัติในการอ่านในใจไหมคะไม่ใช่ก็กาทิ้งไปนะคะ สรุปสุดท้ายแล้วข้อที่ควรปฏิบัติมี 3 ข้อด้วยกันก็คือ กวาดสายตาอย่างรวดเร็ว ไม่ทำปากขมุบขมิบ และจับใจความของเรื่องได้นะคะ ส่วนข้อที่ไม่ควรปฏิบัติในการอ่านในใจเนาะก็คือการอ่านในใจจะไม่ทำแบบนี้จะไม่ออกเสียงอย่างถูกต้องชัดเจน เพราะเขาไม่ได้ออกเสียงถูกออกมาใช่ไหมคะ ต่อมาอันที่ 5 คือจะไม่ชี้ตามตัวอักษรนั่นเองนะคะแล้วก็ข้างบน 5 ข้อ ข้างล่าง 5 ข้อสำหรับหน้าที่ 5 เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปหน้าที่ 6 อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้เลยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย